ผู้บ่สูงนะแต่ว่าห้วยมังลึก มองเห็นหน้าปะ เอาหัวไปก่อนแล้วกัน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมพบกับน้าปูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับบทเรียนกีตาร์สบายๆนะครับ บทเพลงที่เล่นไปเมื่อกี้นะครับ ชื่อว่าเพลงนกเขาไฟนะครับ เป็นบทเพลงเก่าๆอมตะของน้าหมูพงษ์เทพกระโดนชำนาญนะครับซึ่งเจ้าบทเพลงนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆพี่ๆแนะนำกันมามากมายนะครับ ว่าอยากจะเล่นนะครับ ผมก็โอเค ไปลองแกะดูนะครับ ให้มันเป็นรูปแบบทางนิ้วง่ายๆนะครับ บอกกันนิดนึงนะครับ เพลงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในคีย์ของ G sharp minor นะครับ G sharp minor ซึ่ง มันจะต้องมาเล่นตรงนี้นะครับผมซึ่ง ในเมื่อกี้ที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นใน G minor ธรรมดานะครับ เอ๊ะมันคีย์อะไรวะจำไม่ได้แล้ว ลืมช่างมันนะ <laughs> ขอโทษทีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นนะครับ อยากจะเล่นเพลงนี้ให้อยู่ในคีย์ original ปกตินะครับ ต้องมีตัวช่วยนะครับ ก็คือเอา capo เนี่ยทาบไปที่ช่องที่ 3 แบบนี้นะครับทาบไปที่ช่องที่ 3 แบบนี้ แล้วก็ เล่นในฟอร์มนิ้วที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ มันก็จะได้เสียงเท่ากับ original ของน้าหมูพงษ์เทพนะครับ มันจะเป็นเสียงแบบนี้ แต่ว่าวันนี้เราเอา capo ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะไม่มี capo อยู่ในมือ มันก็จะยุ่งยาก ลำบากไปหาดินสอหนังกระติกมามัดอะไรพวกนี้นะครับ โอเค เรามาฝึกกันที่สายเปิดก่อนนะครับ พอเล่นได้เล่นคล่องแล้วนะครับ ค่อยไปหาอยากจะเล่นแบบ original key ก็ค่อยไปหา capo มาทาบในช่องที่ 3 ว่ากันเลยดีกว่านะครับ คีย์คอร์ดแรกนะครับคอร์ดแรกจริงๆมันคือคอร์ด G minor นะครับ จริงๆคอร์ด G minor มันจะจับแบบนี้ จริงๆเพลงนี้มันมีอยู่ 2 คอร์ดก็คือ G minor กับ C minor นะครับผม แต่ความยุ่งยากของมันก็คือว่า เราจะต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีการจับนิดหนึ่งเพื่อให้มันเล่นง่าย มันเล่นง่ายขึ้น มันคงไม่ง่ายขึ้นในช่วงแรกหรอก เพราะว่ามันต้องมา เรียกว่าอะไรอ่ะ จัดลำดับความคิดกันใหม่ อย่างคอร์ด G minor เงี้ยแทนที่เราจะจับแบบนี้เรามาจับเฉพาะสายที่เราดีดก็พอนะครับ ซึ่งนั่นก็คือสายที่ 6 เอานิ้วชี้กดเลยช่องที่ 3 นะฮะ ค่อยๆดูตามไปนะครับผมจะเล่นช้ากว่าต้นฉบับเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูทันนะครับนิ้วชี้กดช่องที่3นิ้วกลางกดช่องที่3เหมือนกันแต่เป็นสายที่4แล้วก็นิ้วนางกดช่องที่3สายที่2นิ้วก้อยกดช่องที่3สายที่1โอเค มันก็จะได้เสียงในลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ เราจะไม่จับแบบนี้แต่เราจะจับในลักษณะนี้แทน นะครับผม นี่คือฟอร์มหลักๆสำหรับการจับในการเล่นของเพลงนกเขาไฟนะครับบทเพลงนี้ ไปกันทีละนิดนะครับไปกันทีละนิดไปกันทีละชุดนะครับผมจะได้ไม่ยุ่งยากมากนะครับชุดแรกเมื่อเราจับแบบนี้ได้ปุ๊บเนี่ย ให้ดีดคู่เลยนะครับผมคือสาย6กับสายที่1พร้อมกัน แล้วมาที่สายที่3นะครับในขณะที่มือฝั่งนี้ยังอยู่ที่เดิมผมจะไม่พูดอะไรนะครับสำหรับมือฝั่งนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการจับผมจะเน้นมือขวาก่อนนะครับผม คู่3แล้วก็มานะครับพอกดดีดสายคู่สาย6กับสาย1ปุ๊บขึ้นสายที่2สายที่2แล้วก็เม็ดต่อไปนะครับ คู่สายที่2กับสายที่4นะครับมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ3 2คู่ แล้วก็สายเปล่าสายที่3อันนี้คือ4ตัวแรกนะครับโน้ต4ตัวแรก เห็นไหมฮะแค่นี้นะครับผมมือนี้อยู่ที่เดิมเลยอีกทีหนึ่งนะครับผม คู่3คู่ ลักษณะนี้อันนี้คือชุดแรกเราไปชุดที่2ต่อเนื่องเลยยังจับอยู่ที่เดิมยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับผม ดีดสาย1คู่กับสายที่3นะครับ เห็นไหมฮะสาย1คู่กับสาย3แล้วก็ดีดสายที่2สายที่4คู่กับสายที่2สายเปล่าสายที่3สาย4คู่กับสายที่2สายเปล่าสายที่3แล้วก็เราเริ่มเปลี่ยนแล้ว เห็นไหมฮะดีดสายที่4แล้วก็ pull off มันลงไปนะครับคือกดดีดแล้วกด เห็นไหม คราวนี้เรามาเล่นแบบต่อเนื่องนะครับดูแท็บตามไปนะครับผมแท็บที่ผมขึ้นให้ด้านบนนี้ดูแท็บตามไปด้วยนะครับจะได้ไม่งงมากนะฮะผมแล้วก็ ฟังไปด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันนะครับตั้งแต่แรกเลยเป็นแบบนี้ ช้าๆนะครับผมดูแท็บตามไปห้องที่1ถึงห้องที่2แค่นี้พอนะครับยังไม่ต้องไปไกล แค่นี้นะครับจบเอาอีกทีหนึ่งช้าที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะเอาช้าๆอีกครั้งนะครับ จบแล้ว2ห้องนะครับต่อไปเราไปห้องที่3ยังอยู่ในรูปเดิมนะครับยังจับคอร์ดอยู่ในรูปเดิมดีสายที่3สายเปล่า3 1 2 3ผมจะพูดเป็นสายนะครับเป็น3 1 2 3 1 2แล้วก็ คู่ นะครับสาย4คู่กับสาย2แล้วก็สายเปล่าสายที่2สายเปล่าสายที่3ขอโทษทีนะครับผมตามแท็บไปเลยนะครับห้องที่3นะครับช้าๆแบบนี้นะฮะเป็นลักษณะนี้ อีกทีหนึ่งนะครับผมสาย3 1 2 3 1 2คู่3หยุดก่อนก็ได้นะฮะหยุดก่อนแล้วทบทวนก่อนนะครับหยุดก่อนแล้วทบทวนก่อนนะครับหลักๆมือนี้ไม่เปลี่ยนเลยนะครับความยุ่งยากความปวดหัวปวดกระบาลปวดใจจะอยู่ที่มือขวาล้วนๆเลยนะครับผมมาตั้งแต่ห้องที่1 1 2 3ต่อเนื่องกันแบบช้าๆนะฮะ เป็นอันจบ3ห้องแรกนะครับ3ห้องแรกจบแล้วโอเคคราวนี้เราไปห้องที่4นะครับห้องที่4ดีดสายคู่เหมือนเดิมเป๊ะไม่เปลี่ยนไปไหนเลยไอ้นี่เห็นแก่ตัวมากมึงอยู่ที่เดิมเลยมึงไปไหน <laughs> ไอ้นี่ลำบากยุบหน้าดูห้องที่4ห้องที่4จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมดีดสาย3คู่กับสาย1นะครับตัวแรก นะครับแล้วก็ลงมาสาย2นะครับ พอโน้ตตัวที่3ดีดสาย2คู่กับสาย4ไปสายเปล่าสายที่3 3คู่กับ4อีกครั้ง2คู่กับ4อีกครั้งหนึ่งนะครับ สาย3สายเปล่าแล้วก็เล่นสาย4 pull off เหมือนเดิม เห็นไหมฮะ ตืดตืดเพื่อที่จะไปห้องที่5โอเคนะครับ1 2 3 4แบบต่อเนื่องช้าๆนะครับ1 2 3 4แบบต่อเนื่องช้าๆนะครับเป็นแบบนี้ จบ4ห้องนะครับจบ4ห้องต่อไปห้องที่5โอ้ยยุ่งยากเหลือเกินนะครับผมห้องที่5เมื่อมันลงสายเปล่านะครับเมื่อกี้เราลงที่สายเปล่าที่สายที่4เราลงเบสเลยนะครับลงไปสายที่6เลย ตึง พอตึง เห็นไหมฮะ pull off อีกแล้วนะครับ สายที่4 pull off 3 1 2 3นะครับผมพูดเป็นสายนะครับ pull off 3 1 2นะครับอีกทีนะฮะ pull off 3 pull off 3 1 2 3แล้วขึ้นไปสายที่1อีกครั้งหนึ่งห้องที่6 3โทษทีห้องสายที่1ครับผม1สาย3แล้วก็คู่สาย2กับสาย4เห็นไหมฮะ จบนะครับ6ห้องนะครับจบ6ห้องเป็นไงฮะงงน่าดูเลยใช่ไหมฮะงงไม่ใช่งงธรรมดานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว อย่ารีบร้อนนะครับผมค่อยๆหยุดค่อยๆดูค่อยๆหยุดค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆหยุดค่อยๆดูไปเรื่อยๆอีกทีนึงนะครับช้าๆนะครับถ้าเราเล่นต่อเนื่องตามแท็บนี้นะครับอาจจะ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอของแท็บนี้แล้วก็ดูประกอบด้วยเพราะว่าดูตรงนี้อาจจะไม่ทันนะครับผมเป็นลักษณะนี้ นะครับตั้งแต่แรกห้องที่1ช้าๆเลยผมจะเดินจังหวะแค่นี้พอ one two three four จบ6ห้องนะครับแบบเชื่องช้าเป็นเต่าคลานนะครับแบบเชื่องช้าเป็นเต่าคลานพอประโยคต่อไปมันก็ตือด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 ือ ต่อกันเลยนะครับพอเราจบห้องผมไปตั้งแต่ห้องที่6นะห้องที่6เรามากันตรงนี้นะครับ3สายที่1สายที่3แล้วก็คู่สายที่2กับสายที่4 ตือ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 ตึงขึ้นห้องที่7สายเปล่าสาย3 3 2 3คู่ เห็นไหมฮะ3 2 3คู่นะครับยังจับที่คอร์ดเดิมเลยยังจับที่แบบเดิมเลย3 2 3คู่3คู่ แล้วก็ pull off 3 2นะครับห้องที่6ห้องที่7อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ลงที่ สายที่5นะครับผม5 3 2นะครับโดยการเอานิ้วกลางมากดเบสสายที่5นะสายที่5ช่องที่3นะครับ5 3 2 3 5 3คู่3 1เห็นไหมสายที่5 3 1ปล่อยเบส เบสแล้วก็สาย3เบส เบส โอเคเอาแต่ต้นอีกทีไหมเอาตั้งแต่ต้นนะเอาตั้งแต่ต้นช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะจับ G ในรูปแบบนี้อีกทีหนึ่งว่า two three four โอเค พอตึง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 จบแล้วนะครับผม มันลงเบส6มันลงเบสสายที่6ใช่ไหมอันนี้คือห้องที่10แล้วนะครับผมพอตือตือตือ ตึง3 2 3 1 2 3 1คู่นะครับ3 2 3 1 2 3 1คู่คู่6กับคู่6กับสาย2แล้วก็2 3 2 3คู่2 3แล้วก็ดีดสายที่4สายเปล่ากดช่องที่2ตือตือตือตึง ผู้บอสูงเป็นอันว่าจบนะครับเป็นอันว่าจบนะครับอย่าพยายามเล่นให้ได้ภายใน15 นาทีนี้ที่ผมทำคลิปนี้นะครับเพราะว่า บอกได้เลยว่า มหาโหดนะฮะมหาโหดสำหรับการเล่นเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการเปลี่ยน เขาเรียกกันนะเปลี่ยนความเคยชินในการเกาของเรานะครับเปลี่ยนความเคยชินในการเกาแล้วก็เปลี่ยนความเคยชินในเรื่องของการจับคอร์ดนะผมย้ำอีกทีช้าๆนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปฝึกกันต่อนะครับผมแคปหน้าจอในส่วนของแท็บตรงนี้เอาไว้นะครับแคปหน้าจอในส่วนของแท็บตรงนี้เอาไว้แล้วก็อาจจะเปิดดูแล้วก็ฝึกตามนะครับผมมาช้าๆตั้งแต่ต้นจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ one two three four ผู้บ่สูง ก็ขอให้มีความสุขนะครับกับการเล่นมันอาจจะยากนะครับมันอาจจะยากแต่แน่นอนว่า มันจะยากมากๆถ้ามัวแต่นั่งคิดว่ามันยากนะครับแล้วพอเราเริ่มเล่นได้แล้วก็ค่อยๆเร่งจังหวะให้มันเร็วขึ้นช่วงแรกๆอย่าเพิ่งไปเร่งให้มันเร็วนะครับเพราะว่าถ้าเร่งเร็วตั้งแต่ตอนแรกบอกได้เลยว่าอัปมงคลมากเลยสำหรับเพลงนี้นะครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขอย่าลืมนะครับถ้าอยากเล่นให้ได้ในคีย์ original ปกติ เอาคาโป้ทาบที่ช่องที่3ปุ๊บแล้วก็เล่นในฟอร์มคอร์ดเมื่อกี้นะครับมันก็จะได้คีย์ original แล้วแบบนี้ ผู้บ่สูงโอ้เย่นะครับขอให้มีความสุขนะครับสวัสดีครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ